เขากล้าเขียนคำเคลมมาอย่างนี้ได้ยังไง ป้าบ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  คือการปกปิดเนี่ยทุกคนดู มันยังมองเห็นรอยสิวอยู่นะแพรว่าตรงนี้ก็คือหลุดนะคะ แพรจะให้คะแนนเต็มอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ ดิฉันแพรค่ะ คลิปนี้นะคะแพรก็จะมารีวิวรองพื้นตัวใหม่ตั้งของ Cute Press ตัวนี้ค่ะ เป็นรองพื้นที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ สูตรนี้ Cute Press Hybrid Brightening Foundation SPF 50 PA บวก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 ค่ะ คือตัวเนี้ยเป็นรองพื้นที่เพิ่งออก แต่ว่ายอดขายใน Shopee อ่ะ ซึ่งแพรก็กดสั่งมาจาก Shopee นะคะ อันนี้ไม่ได้สปอนนะคลิปเนี้ย เพราะว่าซื้อมาใช้เอง แพรยังไม่ได้ลองแกะใช้เลยนะคะ จะมาลองครั้งแรกกับทุกคนในวันนี้ รองพื้นตัวนี้นะคะ ตามคำเคลมต่างๆ ที่แบบทางแบรนด์เขาเขียนมาในช่องทางการสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่ารองพื้นตัวเนี้ยนะคะ เป็นรองพื้นสูตรคลีนค่ะ ซึ่งไม่มีสารต่างๆ ที่อาจจะทำให้เราแพ้ระคายเคืองหรือว่าเกิดการอุดตันนะคะ แล้วก็เป็นรองพื้นที่ผสานสกินแคร์มาด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบให้เราทาแล้วผิวสวยกันอย่างเดียวนะ เขาบำรุงผิวได้ด้วยคำเคลมที่เขาเขียนในช่องทางการสั่งซื้อเขาเขียนว่าตัวเนี้ยมีไนอาซินาไมด์ถึง 5% เลยใช่ปะพอเวลาเราใช้ตัวเนี้ยสักประมาณ 1 อาทิตย์จะช่วยบำรุงให้ผิวของเรามีความกระจ่างใสมากขึ้น ต่อให้เราจะไม่ได้ทาสกินแคร์อะไรเลย เขากล้าเขียนคำเคลมมาอย่างนี้ได้ยังไง แปลว่ามันต้องปังมากจริงๆ หรือเปล่า และนอกจากไนอาซินาไมด์นะคะเขาก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆ ที่ช่วยบำรุงผิวของเราในเรื่องของความชุ่มชื้น ล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวอะไรประมาณนี้นะคะ มาเรามาแกะดูข้างในกัน อุ้ย packaging คือแบบน่ารักมุบมิบมากทุกคน แล้วก็ขวดมีความไม่กองแก๊งเลยนะคะ ขวดมีความดูแบบสวยหรูน่ารักอะ่ะน่ารักจริงๆทุกคนทั้งสีทั้งแบบรูปทรงต่างๆนะคะ เอาอ่ะมาละ นี่นะคะ แพรปั๊มใส่มือ ปึ๊บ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 เขาบอกว่ารองพื้นตัวนี้นะคะ เนื้อมีความบางเบา ทาแล้วให้งานผิว แต่ว่าให้การปกปิดแบบดีเลิศแล้วก็คุมมันยาวนาน 12 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เขาเขียนบอกไว้อีกว่าตัวเนี้ยทาไปแล้วอ่ะยิ่งเหงื่อออกระหว่างวันผิวยิ่งสวยมากขึ้น เออเอาสิรองพื้นรุ่นนี้นะคะเขาก็มีออกมาทั้งหมด 5 เฉดสีค่ะ ซึ่งเฉดสีที่แพรสั่งมาลองเนี่ยก็คือ Y20 Warm Ivory นะคะ เดี๋ยวลองสวอชที่ให้ดูคิดว่าไม่น่าจะสั่งผิดพลาดนะ สีเขานะคะมีความแบบเหลืองๆ อ๋อ ก็เขาชื่อว่า Warm อ่ะ อันนี้นะคะ แพรก็ไปทาสกินแคร์มานะคะ ทามอยเจอไรเซอร์ของ Soon Jung เดี๋ยวแพรจะทากันแดดนะคะ เป็นกันแดดตัวนี้ ไม่อยากข้ามตอนทากันแดดไป เพราะว่าอยากเอามาแนะนำทุกคนว่ากันแดดตัวนี้คือแพรลองใช้แล้วมัน love มาก เป็นของ Beauty of Joseon นะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรข้าวโปรไบโอติก เนื้อมีความบางเบาแล้วทาไปแล้วอะเป็น อะไรอะเป็นกันแดดที่ไม่รบกวนการลงรองพื้นหรือว่าการแต่งหน้าต่อเลยนะทุกคนกันแดดบางตัวเนี่ยเวลาเราทาไปแล้วใช่ปะมันจะเหมือนจะแบบเคลือบผิวแล้วบางทีอะมันก็จะทำให้มีความเป็นศัตรูกับการทารองพื้นหรือว่าทา cushion เพราะว่าเวลาทาไปแล้วพอมันเคลือบผิวแล้วมันแบบเหมือนเกาะอยู่ที่ผิวอะแต่พอเราเอารองพื้นหรือ cushion มาทาใช่ปะมันก็จะทำให้แบบเป็นขุยๆอะกันแดดตัวเนี้ยเป็นกันแดดที่โอ้โหแพรลองใช้แล้วลองแต่งหน้าต่อนะมันเลิศมากทุกคนเลิศจริงๆแบบไม่มีการเป็นคงเป็นขุยเป็นคราบแล้วก็มีความชุ่มชื้นเนื้อมีความบางเบาอันนี้ก็ไม่ได้สปอนเนี่ยนะซื้อเองซื้อมาลองใช้เพราะว่าเห็นแบบเขาดังมากโอ้โหอยู่ดีๆแบบขึ้นแท่นลูกรักไปเลยอ่ะอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าเหมาะกับคนที่เป็นสิวคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะเขาแบบอ่อนโยนต่อผิวมากๆไม่มีน้ำหอมอะไรด้วยนะคะเดี๋ยวแพรแปะพิกัดไว้ให้นะคะเดี๋ยวนี้ YouTube เขามีนี่นะกด Product ปึ๊บปึ้งเข้า Shopee ได้เลยนะคะกดแพรไม่รู้ว่ามันขึ้นตรงไหนเนี่ยทุกคนลองดูมุมนี้ปะหรือมุมนี้หรืออะไรสักอย่างอ่ะกดสั่งซื้อได้เลยนะคะต่อไปนะคะได้เวลาแล้วที่เราจะมาลองใช้ Cute Press ตัวนี้กันค่ะเดี๋ยวแพรจะบีบ1ปั๊มลงไปที่มือก่อนนะคะหลังจากนั้นนี่เดี๋ยวแพรจะใช้แปรงเอามาลงนะคะที่หน้าเดี๋ยวนี้ชอบใช้แปรงมากๆทุกคนเดี๋ยวให้ before นะนี่เดี๋ยวแพรทาข้างนี้ให้ทุกคนดูแล้วกันตื่นเต้นอะอยากลองมากเพราะว่าเห็นกระแสแรงมากเห็นคนเขารีวิวกันแล้วก็เห็นแบบขนาดเพิ่งเปิดตัวขายออกมาคือยอดขายใน Shopee มันดูตัวเลขจำนวนมันเยอะขนาดนั้น จะลองแล้วนะ ป้าบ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  นี่ โอ้ยคือเนื้อของเขาอะมีความแบบจิ้มทีเดียวปาดได้ครึ่งหน้าเลยนะเอาดี สีก็ค่อนข้างมีความผ่องสว่างกระจ่างใสนะคะเนื้อมีความเกลี่ยง่ายอยู่นะทุกคนต่อไปนะคะก็เอาฟองน้ำมา tap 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 อีกสักรอบ อ่ะอันนี้นะคะคือทาไปหนึ่งรอบยังไม่ได้บิวเพิ่มอะไรนะคะแตะไปแค่ทีเดียวคือการปกปิดเนี่ยทุกคนดูมันยังมองเห็นรอยสิวอยู่นะแพรว่าเดี๋ยวลองบิวเพิ่มกันดูว่ามันจะเป็นยังไงในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคือช่วงเนี้ยแพรมีสิวขึ้นตรงนี้ใช่ปะตรงปากอะแล้วแพรทายาสิวมันก็คือแอบเป็นรอยคราบๆนิดหน่อยนะแต่ว่าก็ไม่ได้ดูแบบเยอะอะไรไม่ได้ดูน่าเกลียดไม่ได้ดูแบบว่าสังเกตง่ายขนาดนั้นต้องจ้องดีๆถึงจะเห็นอ่ะเดี๋ยวลองมาบิวเพิ่มกันตรงบริเวณรอยสิวต่างๆของเรานะคะแต่ว่า ทาไปแล้วมีความงานผิวจริงๆมีความงานผิวมีความแบบธรรมชาติอยากแต่งหน้าให้ผิวดูธรรมชาติแบบไม่ต้องตึบไม่ต้องแบบตึ้งอะไรอย่างเงี้ยแพรว่ารองพื้นตัวนี้โอเคอยู่อันนี้คือลองบิวเพิ่มแล้วนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็ยังปกปิดได้ไม่หมดเดี๋ยวแพรจะลองบิวอีกสักรอบแต่รอบนี้คือเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะที่แพรจะให้โอกาสเขาในการปกปิดนะคะไม่งั้นขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยชีวิตแล้วล่ะบิวเพิ่มรอบนี้นะคะแพรใช้พับ cushion ไปซะเลย อ่ะโอเค บิวเพิ่มได้แล้ว รู้สึกว่า ก็ถ้าเกิดลงบิวเพิ่ม อันนั้นรอบที่ 1 อันนี้คือบิวเพิ่มรอบที่ 2 เท่ากับเป็นการลงบนผิว 3 ครั้งนะคะ ถือว่าโอเค พอลง 3 ครั้งก็ปกปิดได้นะคะ แต่ว่ามันยังเหลือรอยจางๆอีกหน่อย นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยนะคะ การปกปิดนะ ถ้าเกิดเต็ม 10 แพงให้ประมาณแบบ 7 อะไรอย่างงี้ละกันนะ แต่ว่าเวลาทาไปแล้วมันรู้สึกมีความแบบเบาๆ สบายผิว เนื้อ cushion มันดูมีความแบบบางเบา เหมือนแบบเอาน้ำมาทาหน้าทุกคน มีความแบบฉ่ำๆอะทาไปแล้วรู้สึกฉ่ำๆ ไม่ใช่ฉ่ำแบบว่าเหนียวนะ ฉ่ำแบบมีความเย็นสบายอะอธิบายอย่างนี้ละกัน ส่วนตัวแบบชอบชอบชอบ เดี๋ยวลองทาอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ทาทั้งหน้าแล้วก็ลองบิวเพิ่มข้างนี้แล้วด้วยเรียบร้อยนะคะ แพรก็ยังยืนยันนะคะที่จะให้การปกปิดของเขาประมาณแบบ 8 7 อะไรอย่างนี้ คือมันยังมองเห็นรอยส่งรอยสิวอยู่นะคะเนี่ยเบลอรูขุมขนได้ดีเลยนะคะ รูขุมขนแบบแถวจมูกอะไรอย่างเงี้ยคือนางแบบหายหมด ต่อไปเดี๋ยวแพรจะเอาคอนซีลเลอร์ทาใต้ตานิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทาแป้งเซตแป้งแล้วก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าต่อแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน finish look นะคะ เสร็จแล้วค่ะ finish look ของแพรในลุคนี้นะคะ วันนี้มาในลุคแบบใส ๆ ให้มันเหมาะกับรองพื้น Cute Press Hybrid ตัวนี้นะคะนี่อ่ะเดี๋ยววันนี้นะแพทเดี๋ยวแพรจะออกไปคาเฟ่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าต้องไปถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์อะไรใด ๆ ก็เดี๋ยวจะถ่ายระหว่างวันให้ดูว่าระหว่างวันอะผิวหน้าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ตอนกลางคืนนะคะ เราจะมาสรุปดูกันอีกทีว่าสีไม่ drop จริงไหมรองพื้นมีความติดทนไหมระหว่างวันถ้าเกิดเหงื่อออกผิวมันจะสวยขึ้นจริง ๆ ใช่ไหม ก็มารอดูกันนะคะ นี่สภาพผิวหน้า เหมือนที่เขาบอกจริงแบบ ยิ่งเหงื่อออกคือผิวยิ่งสวย โห มาค่ะตอนนี้นะคะก็ 10 กว่าชั่วโมงแล้ว ตอนนี้นะคะก็คือตี 2แล้วเรียบร้อย วันนี้แพรเริ่มแต่งหน้าค่อนข้างช้านะคะ ประมาณ 3-4 โมงอะไรอย่างเงี้ยก็ 10 ชั่วโมง 11 ชั่วโมงแล้วตอนนี้เรามาดูกันว่ารองพื้น Cute Press เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ความติดทนกันก่อนเขาบอกว่าติดทนดีอะเป็นยังไงบ้างทุกคน คือแพรรู้สึกว่าแถวตรงเนี้ยแก้มอ่ะทุกคนดูนะ แถวแก้มอ่ะคือยังอยู่นะ แถวเนี้ยเห็นปะตรงที่เรากลบรอยสิวไว้อ่ะมันก็ยังอยู่แบบหลุดน้อยมากหรือว่าแทบไม่ค่อยหลุดเลย ทั้งสองข้างเลย แต่ว่ามันจะมีบริเวณที่มันหน้ามันๆเช่นตรงนี้ ซึ่งวันนี้แพรใส่แว่นนะคะ แบบมีการใส่แว่นตอนแบบขับรถดูทีวีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีรอยแว่นตรงนี้ แล้วก็มันจะมีรอยแบบหลุดๆแบบรอยเหมือนแบบแป้นแว่นมันโดนหน้าอะไรเงี้ยก็คือแบบมันหลุดไปแบบอย่างเห็นได้ชัดเลย ตรงนี้ก็คือหลุดนะคะ แล้วก็ บริเวณที่หลุดเยอะมากที่สุดคือจะเป็นแบบกระจุกตรงหน้าตรงนี้คือบริเวณจมูกที่มันมีความมันออกมาดูทุกคนดูนะเห็นปะแพรรู้สึกว่าตรงจมูกอ่ะมันหลุดค่อนข้างแบบ ขนแมวเข้าปากเห็นได้ชัดเลยแถวจมูกเห็นไหม แล้วก็มาดูตรงหน้าผากกันนะคะ ตรงหน้าผากก็มีหลุดแถวนี้ แถวตรงกลางเลย ก็คือรู้สึกว่าในเรื่องของความติดทนอะแพรคิดว่ายังไม่ได้ให้เขาเต็ม10ขนาดนั้นนะคะ รู้สึกว่าประมาณ 7 อะไรประมาณนี้สำหรับรองพื้นรุ่นนี้นะ อ๋อ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นแบบ semi matte นะคะ รองพื้นรุ่นเนี้ยคือไม่ได้ matte ซะทีเดียวแล้วก็ไม่ได้ glow ซะทีเดียวนะคะ จะมีความแบบ matte แบบชุ่มชื้นอยู่ ก็รู้สึกว่าผิวหน้าระหว่างวันอะรู้สึกว่าไม่ได้แห้งตึงด้วยนะคะ รู้สึกว่าเออโอเค มาดูในเรื่องของความผ่องไม่ drop อันนี้ทุกคนแพรส่องกระจกดูแล้วแพรรู้สึกเลยว่าแบบผิวหน้ายังมีความผ่องอยู่ขนาดตอนนี้ตี 2แล้วรู้สึกว่าผิวหน้ามันผ่องจริงๆ คือหน้ามันไม่ได้คล้ำขึ้นเลยมันไม่ได้ดูแบบหน้าดำหน้าหมองเลย รู้สึกว่าในเรื่องของความสีไม่ drop อะตรงนี้เขาทำดีมาก ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาคุมมันได้แค่ไหน นี่ก็คือกระดาษซับหน้ามันที่แพรซับออกมานะคะ ประมาณนี้ มันก็ยังไม่เต็มแผ่นนะทุกคน ปกติเวลาที่แพรทำคลิป <laughs> ปกติเวลาที่แพรทำคลิป test cushion รองพื้นอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะมีความแบบออกมาเต็มประมาณ1แผ่น แต่ว่านี้คือยังเหลือที่ขอบๆไว้อยู่ค่อนข้างที่แบบแพรพยายามแปะๆแล้ว รู้สึกว่าในเรื่องของความคุมมันอะโอเค ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ให้ว่าแบบคุมมันที่สุด แต่มันแอบหลุดคือแพรจะให้คะแนนเต็มอยู่แล้ว เพราะแพรรู้สึกว่าเรื่องผิวสวยเนี่ยแพรชอบเลย รู้สึกว่าบริเวณที่แบบมีความมันออกมามันหลุดง่ายไปหน่อย แต่ถามว่าจะใช้ต่อไหมคือแพรก็จะใช้ต่อนะคะ รู้สึกว่าแบบสามารถใช้ในวันที่แบบเบาๆสบายๆอยากให้ผิวสวยอยากให้ผิวดูมีความเป็นธรรมชาติงานผิวแล้วก็ถนอมผิวได้ด้วยบำรุงผิวได้ด้วย อันนี้ก็รู้สึกว่าเออโอเคก็สำหรับในคลิปนี้นะคะแพรก็มารีวิวรองพื้น Cute Press ตัวนี้ให้ทุกคนดูแล้วเรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะช่วยตัดสินใจในการเลือกซื้อได้นะคะเก่ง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 โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วค่ะก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย